โอ๊ย นี่ ช่วยไม่ได้วางขวางทางเดินเอง เก็บเอาแล้วกัน
มีเศษขวดเศษอะไรขายบ้างไหมครับ เอามาขายได้นะครับ
โอ๊ย ทำแบบนี้ทั้งปีทั้งชาติก็ไม่มีทางรวยขึ้นมาหรอก คนมันจะจนอ่ะเนาะ น่าสงสารจังเลยอ่ะ ชีวิตคนจน ไปดีกว่า เหม็นสาบคนจน ไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยดีกว่า
โอ้ฝน มันมาตกอะไรขนาดนี้ พี่เอกค่ะ
ว่าไงจ๊ะ
กาแฟดำแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาขนมด้วย
ได้จ้ะรอแป๊บนึงนะ
จ้า โอ๊ยโทรศัพท์มันก็เปียกหมด วางเลย
มาแล้วจ้า
โอ้ย
กาแฟดำขนม
มีครัวซอง
ทำไมวันนี้ตองมาตลาดสายจัง
ก็ดูบรรยากาศสิฝนตกขนาดเนี้ย
เออตอง พี่ถามอะไรหน่อยดิ
ว่ามา
ทำไมแม่เลี้ยงทำอะไรถึงได้รวยขนาดนี้
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ แล้วก็ไม่เคยทำอะไรด้วย ความรวยที่เห็นน่ะนะ มาจากทรัพย์สมบัติจากมรดกทั้งนั้นแหละ
เออ เห็นคนในตลาดเขาว่าแกชอบดูถูกคนจนนี่
ใช่ ไม่เลี้ยงอะนะ ชอบมองคนที่ฐานะ ใครด้อยกว่า ก็มองเขาว่าจน คนหาเช้ากินค่ำก็ไปว่าเขาว่าทำไปจนตายก็ไม่มีอะไรขึ้นมา
คนรวยเขาคิดกันแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
คนจนก็เป็นคนเหมือนกันนะ ถึงจะรวยมากมายเงินทองขนาดไหน ตายไปก็เอาไปไม่ได้นี่ แล้วจะแตกต่างอะไรจากคนจนล่ะ จริงไหม
แตกต่างกันตรงที่ ตอนยังไม่ตาย คนรวยเขาก็มีตังค์ใช้จ่ายอะไรก็ได้ แต่สำหรับคนจน มันไม่มีอะสิ เออพี่เดี๋ยวไปก่อนละ
ออม จะรีบไปไหนอ่ะ
ไปบ้านไงก็กลับบ้าน
อ้าว ตังค่ากาแฟพี่อะน้อง
เอาเหรอ
เออกินแล้วทำเป็นลืม
เท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบจ้ะ
โอเค
กันเองอะเนี่ย
อร่อยอ่ะ
อืม
แค่นี้ก็ทวง
แหม ทำเป็นลืม
โอ๊ย นี่ ช่วยไม่ได้วางขวางทางเดินเอง เก็บเอาแล้วกัน
เฮ้ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย มีคนเป็นลมครับ คุณคุณ คุณ ช่วยด้วยครับ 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 มีคนเป็นลมอยู่นี่ครับ
แม่เลี้ยงครับ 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 เป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นไหมครับ โอเคไหมครับ
ขอบใจนายมากนะที่ช่วยฉันไว้
อ๋อไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ คนที่ช่วยแม่เลี้ยงไว้ครับ นั่งอยู่ตรงนู้นครับลุงแก่ๆนั่งขอทานอยู่ตรงนู้นครับ และนี่ก็ของลุงเขาด้วยครับ ไหวไหมครับ ค่อยๆนะครับ
นี่ฉันให้ เป็นค่าตอบแทนที่ช่วยฉันไว้
แม่เลี้ยงเก็บเงินของแม่เลี้ยงไว้เถอะครับ สิ่งที่ผมอยากได้เป็นค่าตอบแทน คือคำว่าขอโทษ แล้วก็คำว่าขอบคุณจากปากของแม่เลี้ยงครับ
แต่หนี้ที่ฉันให้อะมันมากกว่าที่แกทำงานทั้งวันเลยนะ ไม่เสียดายเหรอ
สำหรับผมอะ คำว่าขอโทษและขอบคุณจากปากของแม่เลี้ยงอะ มันมีค่ามากกว่าเงินของแม่เลี้ยงที่ให้ผมซะอีก จะมีสักกี่คนครับ ที่จะได้ยินคำว่าขอโทษ แล้วก็คำว่าขอบคุณจากปากของแม่เลี้ยง จากจริงใจ
ฉันขอโทษ แล้วก็ขอบคุณลุงนะที่ช่วยฉันไว้ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ฉันใช้แต่เงินแทนคำพูด ตอนนี้ฉันรู้แล้วแหละ ว่าคำพูดบางคำมีค่ามากกว่าเงินทองที่ฉันมี ฉันขอบคุณลุงมากๆนะ